สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย
ชื่อเด็กหญิงธนาแจ่มขจรเกียรติค่ะ
ชื่อเด็กหญิงธีรวุฒิ สุริธาดา ชื่อเด็กหญิงจาราชัยกิติ
วันนี้สอบวิชาอะไรกันบ้างคะ
สอบวิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์
วิทยาศาสตร์คณิต ศาสตร์
สอบทั้งวิทย์ทั้งคณิตเลยมีความมั่นใจแค่ไหนคะ
ก็
100%ค่ะ
100%เลยดีมากๆค่ะ มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
ก็จะมีคุณครูติวให้แล้วก็ไปหาพวกข้อสอบเก่ามาอ่าน
เอาข้อสอบเก่ามาทำดีมากเลยค่ะ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายปรเมศนะครับชื่อเล่น บุญครับ
อยู่ระดับชั้นไหนครับ
ลำดับชั้นม.1/6ครับ
วันนี้มาสอบกี่วิชาครับ
มาสอบสองวิชาครับคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับ
มีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
การเตรียมตัวคืออ่านหนังสือให้เตรียมพร้อมก่อนที่จะมาเข้าสอบครับ
มีความมั่นใจแค่ไหนครับเนี่ย
50/50ครับ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐธิดา จารวานิชค่ะ
อยู่ระดับชั้นไหนครับ
ม.2/2ค่ะ
วันนี้หนูมาสอบกี่วิชาครับ
สองวิชาค่ะ
มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ่านหนังสือมาค่ะ
เราคิดว่าตัวเองจะทำได้มากน้อยแค่ไหนครับวันนี้
50/50ค่ะ
50%เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อมีนา
ชื่อต้นกล้าครับ ชื่อภูเขา
ค่ะ วันนี้มาสอบวิชาอะไรบ้างคะ
ชาคณิตกับวิทย์ครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะคณิตกับวิทย์ มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะก่อนที่จะมาสอบ
ก็ ติวในห้องครับแล้วก็
มีการติวในห้อง
หา ศาสตราจารย์ติวครับ
มีศาสตราจารย์ติวด้วยเหรอคะ
ติว
ติวอ๋อติวกันเองระหว่างเพื่อนเพื่อนนะคะแล้วก็มีคุณครู มีความมั่นใจแค่ไหนคะวันนี้ มากค่ะ
ไม่มาก
ไม่มากค่ะ
50/50ครับ
งั้นเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้สอบได้ทุกข้อเลยค่ะ